ฟังนะผมจริงจังรู้ไหมผมเห็นมากับตาเลย
ครับผมเชื่อครับคุณผมเชื่อเล่ามาให้เราฟังเลยครับเล่ามาเลย
โอเคเรื่องมันเกิดเมื่อศุกร์ที่แล้ว ผมเดินกลับบ้านหลังจากไปบาร์มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินตรงเข้ามาหาผมเธอเดินเซไปมานึกภาพออกไหมผมเลยคิดว่าเธอน่าจะเมา
โอ้โห เอาล่ะบอกเรามาตรงๆนะคุณดื่มไปเท่าไหร่ล่ะคืนนั้นน่ะ
ไม่นะผมแทบไม่ได้แตะเหล้าเลย
ไม่เอานะ
ไม่ฟังก่อนนะเธอเดินเข้ามาใกล้จนผมมองเห็นเธอชัดขึ้นคุณต้องได้เห็น โอ้โห ทั้งหน้าของเธอมันดูเละไปหมด
อี
เธอดูเหมือนศพยังกระศพเดินได้เลยเพื่อน
เหมือนเมียฉันเลย
ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเล่นเอานอนไม่หลับเลยตั้งแต่คืนนั้น
เอาล่ะใจเย็นๆนะครับคุณใจเย็นๆนะเฮ้ยฟังนะคุณต้องเข้มแข็งเอาไว้โอเคนะอย่าไปกลัวโลกภายนอกนั่นรู้ไหม
ใช่แล้วล่ะคุณพูดถูก ถ้าเรารู้สึกแย่แค่กับเรื่องแบบนี้มันจะบ่อนทำลายเรา เคยเห็นคนที่เป็นแบบนี้
ไม่เอาน่า เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลย โอ้ยง่วงนอนชะมัดเลย เชี่ยแล้ว ไม่ โอ้ย ไม่ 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 จะทำไงดี ฉันจะทำไงดี ไม่มีใครอยู่งั้นเหรอ แปลกแฮะ หวัดดี มีใครอยู่ไหมครับ อืม ผิดปกติซะแล้วสิ คุณไม่เป็นไรนะ อยู่นี่นะ เดี๋ยวผมกลับมาช่วย หยุดดิ้นสักที คุณตำรวจให้ช่วยไหมครับ
ถอยไปครับผมจัดการได้
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยเขา ปล่อยเขาเดี๋ยวนี้นะ
ช่วยผมด้วย
บ้าไปแล้วเนี่ย หยุดนะ ไม่งั้นผมยิง ไม่มีทาง เป็นไปไม่ได้ อะไรกันน่ะ
อย่ายิงนะ
หมอบลง คุณไม่เป็นไรนะ
ฉันไม่เป็นไร ขอบคุณนะ
เอาไว้ขอบคุณทีหลังก็ได้ตอนที่เราปลอดภัยแล้ว
โอ้เวรนะ
มาเถอะ ขึ้นมา เกาะเอาไว้นะ
เนี่ย มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกัน
ผมก็ไม่รู้ ที่สถานีตำรวจน่าจะมีคำตอบนะ
คุณเป็นตำรวจเหรอ
ใช่ผมลีออนเคนเนดีแล้วคุณ
แคลร์ แคลร์เรดฟิลด์
คุณอยู่แถวนี้เหรอ
เปล่า ฉันมาตามหาพี่ชาย เขาเป็นตำรวจเหมือนกัน
ดีแล้ว ที่เราได้เจอกัน ผมไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไรอีกบ้าง ให้เสียงภาษาไทยโดยธานุดัน มอดเสียงภาษาไทยโดย Noob-Translator ผลงานชิ้นนี้จัดทำขึ้นโดยไม่แสวงหาผลกำไรใดๆทั้งสิ้น Resident Evil สอง
ประชาชนทุกท่านโปรดทราบ เนื่องจากเกิดการระบาดไปทั่วทั้งเมือง ขอให้ทุกท่านมาหลบภัยที่สถานีตำรวจแรคคูนซิตี้ เรามีอาหารและการรักษาพยาบาลกับทุกคนที่ต้องการ
พระเจ้านี่มันไม่จริงใช่ไหม
สถานีตำรวจอยู่อีกไม่ไกลแล้ว พวกเขาต้องรู้อะไรสักอย่าง
แต่ถ้า เหลือแค่เราแล้วล่ะ ถ้าไม่มีใครรอดแล้ว
ไม่หรอกต้องมีคนรอดสิ นี่มันเมืองใหญ่นะ ต้องมีคนรอดแน่ ดูเหมือนว่าเราต้องเดินจากตรงนี้นะ
หรือไม่ก็ต้องวิ่ง
ใช่คงงั้น อ้าวพระเจ้า
ลีออน เราต้องถอยหลัง ไรนะ
สวยแล้วไง แคลร์รีบออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้
ฉันเปิดไม่ได้
ยึดเอาไว้ โอ้ไม่ แคลร์ แคลร์คุณเป็นอะไรไหม
ว่าไง ฉันไม่เป็นไร คุณเป็นยังไงบ้าง
ผมอยู่ที่นี่ไม่ได้มันไม่ปลอดภัย
ล่วงหน้าไปก่อนเลย ไปเจอกันที่สถานีตำรวจ
ไปเจอกันที่นั่น นี่มันเกินควบคุมแล้ว ให้ตาย นี่มันทุกคนเลย กลายร่างกันไปหมด นั่นไง สถานีตำรวจ